โชคในเคราะห์ เมื่อพระศาสดาประทับอยู่ณพระวิหารเชตวัน พราหมณ์ชาวเมืองสาวัตถีผู้หนึ่ง หักร้างถางป่าเพื่อทำไร่ พระศาสดาทรงเห็นอุปนิสัยของเขา จึงเสด็จไปกระทำปฏิสันถารกับเขาบ่อยๆ วันหนึ่งพราหมณ์กราบทูลว่า วันนี้เป็นมงคลในการหว่านข้าวของข้าพระองค์ เมื่อข้าวกล้าสำเร็จแล้ว ข้าพระองค์จักถวายมหาทานแด่ภิกษุสงฆ์ มีพระพุทธเจ้าเป็นประมุข พระศาสดาทรงรับด้วยดุษณีภาพ รุ่งขึ้น พราหมณ์ยืนดูข้าวกล้าอยู่ พระศาสดาก็เสด็จมาทักทายพราหมณ์ แล้วเสด็จหลีกไป พราหมณ์คิดว่า พระสมณโคดมมาเนืองๆคงมีความต้องการภัตตาหารอย่างไม่ต้องสงสัย ต่อมาเมื่อข้าวแก่แล้ว พราหมณ์ตกลงใจจะเกี่ยวข้าวในวันรุ่งขึ้น ในคืนนั้นเอง ฝนตกหนักตลอดคืน ห้วงน้ำใหญ่ ไหลมาพัดพาข้าวลงทะเลหมด พราหมณ์มองดูความย่อยยับแห่งข้าว แล้วเกิดความเสียใจอย่างแรง ยกมือตีอกคร่ำครวญ ไปถึงเรือนแล้วลงนอนบ่นพร่ำ ในเวลาใกล้รุ่ง พระศาสดาทอดพระเนตรเห็นพราหมณ์ถูกความเสียใจครอบงำ ทรงดำริว่า เราต้องเป็นที่พึ่งของพราหมณ์ รุ่งขึ้นเสด็จไปบิณฑบาตในนครสาวัตถี เสวยเสร็จแล้วเสด็จไปโปรดพราหมณ์พร้อมด้วยสมณะติดตาม พราหมณ์เห็นพระศาสดาเสด็จมาเยี่ยมก็ค่อยได้ความโปร่งใจ พระศาสดาประทับนั่งบนอาสนะที่จัดไว้แล้วตรัสถามว่า ดูก่อนพราหมณ์เหตุไรจึงเศร้าหมองไปเล่า พราหมณ์ตอบว่า พระองค์ย่อมทราบการงานที่ข้าพระองค์กระทำ ข้าพระองค์เคยกราบทูลไว้ว่า เมื่อข้าวกล้านี้สำเร็จ ข้าพระองค์จักถวายทานแด่พระองค์ บัดนี้ ห้วงน้ำใหญ่ได้พัดพาข้าวของข้าพระองค์ลงทะเลหมด ข้าวเปลือกประมาณ100 เกวียนเสียหาย เหตุนั้นความโศกอย่างใหญ่หลวงจึงเกิดแก่ข้าพระองค์ พระศาสดาตรัสต่อไปว่า ดูก่อนพราหมณ์ ก็เมื่อท่านเศร้าโศกอยู่ สิ่งที่เสียหายไปแล้วจะกลับคืนมาได้หรือ พราหมณ์กราบทูลว่า ข้อนั้นเป็นไปไม่ได้แน่นอนพระเจ้าข้า พระศาสดาจึงตรัสว่า เมื่อเป็นอย่างนี้ ท่านเศร้าโศกเพราะเหตุไร ขึ้นชื่อว่าทรัพย์และข้าวเปลือก ถึงคราวเกิดก็เกิด ถึงคราวเสียหายก็เสียหาย สิ่งที่มีการปรุงแต่ง จะไม่มีความเสียหายนั้นไม่มีดอก ท่านอย่าคิดไปเลย เมื่อปลอบเขาแล้วพระศาสดาก็ทรงแสดงธรรมอันเป็นที่สบายแก่เขา ในที่สุดแห่งพระธรรมเทศนา พราหมณ์ได้ดำรงอยู่ในโสดาปัตติผล และคลายความโศกลง ในเรื่องนี้พราหมณ์เศร้าโศกเสียใจเพราะความเสื่อมแห่งทรัพย์เป็นเหตุ ธรรมดาของทรัพย์สมบัติทั้งหลายนั้น ย่อมละทิ้งเจ้าของไปเสียก่อนก็มี บางทีเจ้าของย่อมละทิ้งทรัพย์สมบัติเหล่านั้นไปก่อนก็มี ทรัพย์สมบัติที่บริโภคใช้สอยกันอยู่ เป็นของไม่แน่นอน ดังนั้น จึงไม่ควรเศร้าโศกเมื่อเสื่อมจากทรัพย์สมบัติ ถึงจะเศร้าโศกก็ไม่อาจทำให้ทรัพย์สมบัติที่วิบัติไปกลับคืนมาได้